สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทาง YouTube จ้า วันนี้ยายทรงมาอีกแล้วเพื่อนๆ เอาบอนสีมาให้เพื่อนๆดูอีกตัวหนึ่ง นี่ ตอนนั้นราคามันแพงเนาะเพื่อนๆ เราไม่กล้าซื้อเนาะ ไม่กล้าซื้อ ซื้อราคาตอนมันที่มันถูกแล้วดีกว่า นี่เพื่อนๆ ตอนนั้นราคาประมาณหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนาะ เราดู YouTube เราดูคลิปเนาะ เราก็ไม่กล้าซื้อ ตอนนี้มันถูกแล้วเพื่อนๆ นี่ยายทรงมีอยู่สองต้น สั่งกับป้าแมวต้นละสามร้อยเพื่อนๆนี่ยายทรงสั่งกับป้าแมว ตอนนี้เขากัดสีแล้วเอามาให้เพื่อนๆดูนี่ ยายทรงเห็นของเพื่อนๆก็มีแต่สวยๆเนาะนี่ยายทรงก็เพิ่งจะ เลี้ยงได้กัดสีได้เนาะเอามาให้เพื่อนๆดู ชายชนเพื่อนๆมีอยู่สี่ใบสี่ใบกับหนึ่งหลอด นี่หลอดของเขาเพื่อนนี่สวยงามมากนี่ นะสวยงาม ยายทรงเคยทำคลิปไปหลายแล้วเนาะพวกบอนสีบอนบ้านๆเนาะตอนนี้ก็มีอยู่เยอะเดี๋ยวมีหลายอย่างอยู่เพื่อนๆถ้าเป็นฟอร์มกอหรืออะไรยายทรงจะมาให้เพื่อนๆดู นะตอนนี้เอาชายชนมาให้เพื่อนๆดูก่อนเขาสวยเพื่อนๆนี่ยายมีอยู่สองกระถาง เนาะนี่ ซื้อมาพร้อมกันกระถางละสามร้อยซื้อกับป้าแมวเพื่อนๆนี่สวยงามมากนี่ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายทรงด้วยนะ ดินอะไรก็ไม่มากมายเพื่อนๆนี่มูลไส้เดือน บ้านยายทรงมีขี้วัวมีอะไรเนาะยายทรงก็เอามาทำปุ๋ย นี่เพื่อนๆสวยมีหลอดเด้มีหลอดแล้วนี่เพื่อนๆ หลอดเขาก็สวยนะเพื่อนๆนี่นะแทงหลอดแล้วสวยงามเพื่อนๆนี่ ตอนนั้นเราไม่กล้าซื้อเนาะเพื่อนๆราคามันแพงแต่ตอนนี้ก็ราคาเขาก็จับต้องได้แล้วเนาะ สามร้อยห้าร้อยนี่ เราเลี้ยงราคาเล็กๆไปเนาะไม่ต้อง ไปเอาใหญ่มากเนาะเมื่อก่อนยายทรงไม่ค่อยชอบนะบอนสีเมื่อก่อนยายทรงเลี้ยงไม้ประดับไม้อะไรไม้มงคลไม้ไม้มงคลไม่กี่ต้นเนาะแต่ตอนนี้ บอนสีก็มีเยอะเนาะยายทรงก็เลย สั่งเข้ามาเยอะนี่ สั่งมาเยอะก็เลยเต็มไปเลยเพื่อน หายเหงาไปเนาะได้มาคุยกับต้นไม้ก็มีความสุขเมื่อก่อนนอนดูมือถือเพื่อนๆเนาะ นอนดู YouTube เพื่อนๆ เพื่อนๆเอามาให้เราดูเออเราก็มีเราก็ไปให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะได้คุยกันนะเพื่อนๆ อายุเยอะแล้วไปไหนก็ไม่ได้แล้วเนาะ นี่สวยงามเพื่อนๆกัดสีทุกใบ กัดสีทุกใบแล้วก็แถมมีหลอดด้วยเพื่อนๆนี่สวยงาม นะนี่ แต่เพื่อนๆชอบก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายทรงด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ยายทรงทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อน นี่สวยงาม นี่ ยังมีอีกเยอะเดี๋ยววันหลังยายทรงจะเอามาให้เพื่อนๆดูอีกนะ มีเยอะวันนี้ดูแค่นี้ไปก่อนถ้าชอบก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายทรงด้วยนะ คลิปนี้ยายทรงไปละสวัสดีจ้า